สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับนี่ หมวกกันน็อคนี่ ใบใหม่อีกแล้ว อันนี้ยี่ห้อ Daddy นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนะครับทาง พี่สยามนะครับของร้าน Panda Rider นะครับนี่ ที่เขาส่งหมวกใบนี้นะครับ มาให้ผมได้ทำการรีวิว เป็นรุ่นล่าสุดของเขานะครับเพิ่งออกไม่กี่วันนี้เองสดๆร้อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมก่อนใคร อ่ะมาดูกัน อันนี้เป็นลายยามาบุกินะครับเนี่ยก็คือลายปลาคาร์ฟสีทอง นะครับ แล้วก็มีเกส glitter ด้วย เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะบอกท่านผู้ชมนะว่า ผมจะมาพูดในนามของผู้ใช้ นะครับ หรือว่าลูกค้านั่นเอง นะครับ ว่า หลังจากใช้งานแล้วเนี่ยใส่ขับขี่จริง หมวกใบนี้มันดียังไงนะครับเราซื้อแล้วคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไม่ช้ากันนะครับ เดี๋ยวผมไปขับขี่ให้ผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่รถแล้ว ก็เดี๋ยวเรามา ใส่หมวกกัน นะครับ ก็สำหรับท่านที่มีหมวกกันน็อกนะครับ ก็ผมแนะนำนะครับ ควรจะมี โม่งนะครับ เอาไว้ใส่ นะครับ จะได้ช่วยซับเหงื่อนะครับ ภายในหมวกเราจะได้สะอาดนะครับ แล้วก็ จะได้มีเหงื่อน้อยๆคราบสกปรกก็จะน้อยนะครับ พอโม่งเขาก็จะซับเอาไว้ นี่ครับ ก่อนใส่ขอโชว์อีกที เป็นไงครับผม ต้องบอกว่าลายสีโดนใจมากๆนะครับ นี่ อืม อ่าสายล็อกเขาเป็นแบบ ดี ดี ring นะครับเนี่ย นี่ ก็จะเป็นใช้ใช้แบบสอดนะครับ ก็คือเป็นมาตรฐานที่ใช้ในสนามแข่งเลย เดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับ ไปกันครับผม โต๊ะห้าเต็ม หลังจากที่ผมได้ไปขี่ทดสอบมาแล้วนะครับ แล้วก็สวมหมวกนะครับ ใบนี้ละ Daddy นะครับ Gemini Evo นะครับเนี่ย เนี่ย ผมขอสรุปเป็นภาพรวมเลยนะครับ ก็ สำหรับรูปทรงนะครับ ก็เป็นทรง sport touring นะครับเนี่ย ทรง sport touring นะครับ เพราะว่าเขามีตัวสปอยเลอร์หลัง นะครับ อันนี้เป็นแนวสปอร์ต แล้วก็อย่างหนึ่งนี่เขามีแว่น นะครับ แว่น sun visor ภายในนะครับนี่ นี่ต้องบอกว่าลงมาได้ลึกมากนะครับนี่ ถือว่าผ่านนะครับ เนี่ยครับจุดเลื่อนแว่นเขาอยู่ตรงนี้ อื เนี่ยครับ ก็ดีไซน์ดูไปแล้วนะครับ ก็เป็นรูปปลาคาร์ฟนะครับ ยามาบุกิ นะครับนี่ สวยงามนะครับ ตัววัสดุก็ผลิตจากตัวเทอร์โมพลาสติกนะครับ ก็ทำให้สะท้อนนะครับ สะท้อนแรงกระแทกออกไป นะครับหมวกรุ่นนี้นะครับ เขาก็มีแถมนะครับตัวชิลประหลอดมาให้ด้วยนะครับ ก็มูลค่า เจ็ดร้อย บาทนะครับ ตัวช่องลมนะครับ ก็จะมี สอง จุดนี่ มีตรงนี้ครับที่บริเวณคาง นะครับ แล้วก็บริเวณ หมวกด้านบน นี่นะครับนี่จุดเลื่อนเปิดแบบนี้ นะครับ มีด้วยกัน สอง จุดนะครับอ่าคราวนี้มาดูตัวที่เขาปรับปรุงมานะครับเนี่ยอันนี้เป็น Gemini รุ่นสองนะครับ คือรุ่น Gemini Evo ที่เขาปรับปรุงมาจะเป็นช่องลมด้านบนนะครับ ก็คือจะเป็นช่องลมที่มี ช่องอากาศที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อืม แล้วก็บริเวณชิวหน้านะครับเนี่ยชิวหน้า ของเดิมเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่ล็อก step เดียว นะครับ ก็คือปิดอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันจะมีทีหนึ่งดูนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เวลาเราขับขี่เนี่ยมั่นใจขึ้นนะว่าชิวมันจะไม่เปิด นี่เห็นไหมครับเนี่ย ก็กดตรงเนี่ยแง่งนี้นะครับ กดลงไป รุ่นนี้เขามีทั้งหมด ห้าแบบห้าสีนะครับ ก็มีสีอะไรบ้างก็ไปชมกันนะครับ ก็รับชม นะครับลวดลายแล้วก็ทั้งห้าแบบห้าสีไปแล้ว นะครับ คราวนี้มาดูราคา นะครับ ก็อันนี้เป็นรุ่นสีพิเศษนะครับ Gemini Evo นะครับ อันนี้เป็นสีพิเศษ นะครับ ก็เป็นรุ่นสี Limited นะครับ มีสีเดียว ลายนี้ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็เป็นอีกสองสีที่มีลวดลายเนี่ยก็ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็สีพื้นนะครับที่เป็นสีขาวกับสีดำนั่นราคา สองพันสองร้อย นะครับ มาต่อกันด้วยตัวนวมวัสดุภายในนะครับ ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เขาปรับปรุงมาก็คือจะเป็นนวมที่นุ่ม
Okay.
นะครับ แต่ต้องบอกว่านุ่มเนี่ยหลังจากที่ผมใส่นะครับนี่ ขับขี่มาตลอดนะครับ ก็มันเป็นนวมที่นุ่มแต่ว่ากระชับนะครับเนี่ย กระชับก็คือเข้ากับรูปหน้าได้อย่างดี นะครับ แล้วก็บอกว่าเขาทำเป็นลวดลายนะครับนี่ภายใน สวยงามมาก นะครับ อืม แล้วก็บริเวณด้านหลังคอเขาก็มีแถบ reflect ด้วยนี่ครับสองจุด นะบริเวณด้านหลังเนี่ย อย่างเวลาเราขี่นะครับก้มเงี้ยอย่างเงี้ย ก็จะเห็นนะครับแถบสะท้อนแสง reflect ทำให้คันหลังเขาสังเกตได้ง่ายนะครับ แล้วก็บริเวณขอบยางมีจนถึงด้านหลังนะครับนี่ หนาก็เวลาเราวางหมวกอะไรบนถังน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยจับยึดได้อย่างดี นะครับ ตัวสปอยเลอร์ก็ช่วยให้ลู่ลมนะครับเนี่ย แล้วก็รุ่นนี้ เขาจะมี ช่องเว้าบลูทูธมาให้ด้วย เนี่ยเขาจะมีช่องเว้าบลูทูธมาให้ด้วยภายใน นะครับเนี่ยตรงนี้ อืม ต้องบอกว่าเว้ามาได้ลึกนะครับเนี่ย ก็ใครที่มีลำโพงไซส์ใหญ่ๆก็ใส่ได้แน่นอนก็รองรับบลูทูธด้วย แล้วก็มี นะครับเนี่ย แผ่นกันลมใต้คางนะครับ ก็เอาไว้เพื่อกันลมหวนนะครับก็คือกันเสียงลมที่จะเข้าภายในหมวก สำหรับตัวสายล็อกนะครับก็เป็นระบบ ดี ดี Ring นะครับนี่ ก็เป็นแบบสอด นะครับนี่แบบสอดแล้วก็ล็อกอันนี้เป็นมาตรฐานนะครับที่เขาใช้ในสนามแข่ง ถ้าพูดถึงความเงียบเนี่ยตอนขณะสวมใส่ก็ต้องบอกว่าอ่ามันมีก็เงียบพอระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ยังมีเสียงลมอยู่ที่เข้ามาบ้างก็เป็นปกตินะครับในหมวกในราคาประมาณนี้แต่ถือว่ายอมรับได้นะครับ อ่าต่อไปนะครับเรามาพูดกันเรื่องของตัว หมวกใบนี้สามารถรองรับความเร็วได้ที่เท่าไหร่ นะครับ ก็ถ้าบอกว่าความเร็วมาตรฐานนะครับสำหรับหมวกใบนี้ พวกใครที่ขี่ประมาณหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใบนี้ต้องบอกว่าผ่านแบบสบายนะครับฉลุยเลยแล้วก็ผมลองทำความเร็วนะครับไปถึงหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้าก็ต้องบอกว่า ยังอาการดีอยู่นะครับยังยังนิ่งนะครับไม่มีส่ายแบบนี้ไม่มีกระพือนะครับก็คราวนี้ขึ้นอยู่กับหมวกที่ท่านใส่ด้วยให้มันถูกไซส์นะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับ ก็ถ้าเป็นหมวกกันน็อกเนี่ยก็คือ อันดับแรกก็คือต้องเป็นเรื่องของตัว มาตรฐานนะครับของหมวกก็หมวกใบนี้นะครับก็ผ่านมาตรฐานนะครับคือทั้งมอกของของบ้านเราแล้วก็ อี ซี อี นะครับเนี่ย ก็ผ่านทั้งสองสองอย่างเลย นะครับแล้วก็น้ำหมวกเขาก็จะมีทั้งหมดอยู่อ่าห้าไซส์นะครับก็จะมี S M L เอ็กซ์ แอล แล้วก็ใหญ่สุดคือ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ ก็น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะครับบวกลบ ห้าสิบ หมวกเขาจะมีสอง shell size นะครับก็ไซส์เล็กก็คือไซส์ S กับไซส์ M ใช้หนึ่ง shell size แล้วก็ตั้งแต่ L ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่ง shell size นะครับก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้ นะครับก็อันนี้เป็นไซส์ M นะครับอันนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย กรัม คราวนี้ผมก็รีวิวนะครับจากที่เป็นผู้ใช้งานนะครับก็คือเป็นลูกค้านั่นแหละก็ต้องบอกว่าในภาพรวมแล้วในราคา ส สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ต้องบอกว่าคุ้มคุ้มค่ามากๆครับ ที่เขาให้ฟังก์ชันมาใช้งานขนาดนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ เขาจะมีทั้งหมด ห้า ลาย ห้า แบบนะครับ ใครชอบสีไหนก็ตัดสินใจเอา แล้วก็โดยเฉพาะสีนี้นะครับที่ผมบอกเป็นลาย limited นะครับ ในอนาคตเนี่ยมันจะหายากนะครับ ก็ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับเนี่ยใบนี้ลายนี้ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้าสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่ร้านนะครับ Facebook นะครับ Panda Rider เขาได้นะครับ เขามีสองสาขานะครับ อยู่ที่ตรงเกษตรที่หนึ่ง แล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์นะครับ เนี่ยครับ Panda Rider นะครับ ก็ติดต่อไป ก็ถ้าใครกำลังมองหานะครับ หมวกกันน็อกนะครับ ที่ได้คุณภาพนะครับ แล้วก็สวยๆขนาดนี้บอกเลยครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ต้องโดนนะครับ โดน โดนแน่นอน ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเนี่ยทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็ติดตามกันนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไร ก็พยายามจะหาเนื้อหาดีๆ เรื่องราวดีๆครับ มาแชร์กับท่านผู้ชมทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ X Max Story ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ